ไปที่ไหนก็มีแต่รอยยิ้มอากาศจะหนาวหรือร้อนก็ยังคงมาพร้อมรอยยิ้มช่วงเวลาแห่งความสุขจริง,รงๆที่เราพบกันแค่มีเธอกับฉันและเสื่อมอนุมมอบรอยยิ้มด้วยเสื้อมอนุ่มคลิปมากมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านไวบ์อ่อนอ่ะไม่นานนะครับกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งที่บ้านตอนนี้ไฟติดแล้ว ขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้จริงๆยังมีอีกหลายบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนมากๆนะครับผมยังมีเสบียงอยู่ u, ยังมีอาหารกินอยู่ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าหลายๆครอบครัวคืออาหารหมดแล้วไฟน้ําไม่มีใช้นะครับคือน้ํามันยังขังอยู่เลยตอนนี้ก็รอลุ้นว่าน้ํามันจะไปหมดเมื่อไหร่นะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ส่งความเป็นห่วงมาอีกครั้งนึงนะครับขอบคุณมากมากเลยนะฮะครั้งก่อนเหมือนเกมมันจะบักบักเราบอกมันแหลกๆแต่วันนี้กลับมาใหม่เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ลืมปุ่มแล้วแปปหนึ่งไม่ได้เล่นวันเดียวปุ่มอะไรบ้างลืมละไฟคันแรกแล้วก็ต้องเตรียมอาหารเพราะว่าต้องไปอยู่ในถ้ำนานเตรียมอาหารเยอะๆขยายไฟก่อนแล้วก็เตรียมอาหารเอาไว้คราบกระทะก่อนอันนี้กินไปกินได้กินไปก่อนเลยอืมเจ้างข่าวสมอนสตูออกมานะฮะเราต้องสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าประตูจะเปิดที่ประตูแต่ละบานนั้นจะมีการอ่าเรียกว่าเป็นเปิร์กทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้ง่ายขึ้น ประตูไม่รู้มีเท่าไหร่เราเปิดไปแล้วหนึ่งแล้วก็เจออีกหนึ่งยังไม่ได้เปิดเกมแหลกซะก่อนนี่ทำา้ังข่าวเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งขอเคลียร์ก่อนขอไฟก่อนไม่มีถังน้ำมันเลยแต่รอบนี้คือแบบสาหัสจริงๆฮะหัดใหญ่น้ำท่วมหนักจริงมาแล้วฮะเทรดเดอเดินมาจากไหนก็ไม่รู้บ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่าอืมไปสองก้อนเดวอวยังไม่เต็มอีกสามก้อนมาแล้มาแล้วมาล้ เสียงเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วอยู่แถวๆนี้อยู่แถวน,ถวนี้หิวครับผมแปบ๊บหนึ่งอืมอีกขั้นหนึ่งไปเรียบร้อยกินซะกินซะอ่ะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วต่อไปก็ครับครับแผนที่ก่อนเลยแล้วก็ครับโตะ๊ะครับเข็มทิศครับอ่ออะไรนะกระทะกระทะอีกขั้นหนึ่งมีละแล้วก็กระทะขาดไม้เหล็กพอขาดไม้โอเค อยูฟโอมาวันนี้โอ้ไม่ได้เจอกันนานยูฟโออีเวนต์เก่าๆก็ยังมีอยู่ใช่ไหมมีเรื่อยๆต้องรออีเวนต์มามาหรือไม่ไม่ได้การันตีจะเจอหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่ดวงแต่รอบนี้ยู o โอมาดาวตกอะดาวตกไม่ค่อยได้เจอเลยดาวตกเรียกว่าเป็นป่าร้อยเหตุการณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากเกิดจนเกิดขึ้นไม่หมดอะเอ๊ะวันนี้จะอะไรมาดีนะเลือกสุ่มสปอนมาเหตุการณ์ ม้ไม้ไม้ไม้สิบห้าอันใช่ไหมพอ,อยังขอกระทะก่อนเลยเรียบร้อยกระทะมาเตรียมกับข้าวครับเราทําการเตรียมกับข้าวเพื่อบุกเข้าไปในถ้าของข้างข่าวรอบนี้เราจะอยู่นานๆอยู่ยาวๆเพื่อข้างข่านั้นปลดล็อกประตูให้เราเราจะดูว่าประตูนั้นพาเราไปเจอกับอะไรบ้างนี่ไงเท้าเพิ่งมามีบอสไหนที่เราสู้ได้บ้างนะบอสกบใช่ไหมกบกบสู้ได้ชนะได้เจ้าแหลมสู้ไม่ได้ นกกระซูไม่ได้มีแค่กบอะผู้น้ำอุ่สารมีปืนเลกกนไหมล่ะขอปืนเลกันหน่อยโอ้หิวอีกแล้วอรอทำไมหิวเร็วจังอ,อ,อุ้ยอือเหล็กมาก่อนเลยปืนเลกันปืนเลกันคืนน้บุกคืนน้บุกคืนน้บุกอือปืนเรกันปืนโอ้มีดาบไรเซเบอร์เ er. จ้ากวางแกนะแค่ อืออือไปเลยมาไลท์เซเบอร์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 เป็นไงล่ะไลท์เซเบอร์ของเราแรงกว่าอยู่แล้วไปไปลุยกันทำข้างขาววันนี้เราจะบุกไปถึงที่สุดมาดูกันว่ามีอะไรรอเราอยู่ที่ปลายทางจะมีปลายทางหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าอัปเดตหน้าคือจะอัปเดตมาใหญ่กว่านี้นะฮะในถทำมีเยอะกว่านี้นี่แค่น้ำจิ้ม เรียกว่าเป็นตัวช่วยเป็นเปิร์กทำไมข้าวหมดเร็วจังวันนี้ไม่ใช่ข้าวความหิวหมดเร็วมากเพิ่งกินไปเมื่อกี้มาทำข้างข่าวเออไฟฉายลืมไฟฉายแล้วไม่เป็นไรเล่นแบบมืดๆนี่แหละ <laughs> มาเลยพี่เออมาเลยเจะคข้างข่าวตามมาประตูยังยังไม่เปิดอีกจะสปอนก็สปอนมาอื้ม กวางไม่มาใช่ไหมในนี้ครั้งก่อนไม่เจอนะไม่รู้ปรับหรือยังเปิดประตูซะยังอีกอ๋อมีอีกมัเยอะจังอะ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันหายไปตัวหนึ่งแล้วมันสปอนใหม่เรื่อยๆเลยอะอืมอ่ะเปิดแล้วโอเคโอ้อ่าเราอะไรแล้วนะมันมีสองอย่างอันนี้อันนี้คือลดความหิวอันนี้คืออ๋อเปลี่ยนอ้นออันนี้เป็นนกฮูกอันนี้คือลด โอกาสที่ฝนจะตกไม่เอาโอ้ไม่มีประโยชน์อันนี้ดีกว่าแลมตื่นครับวันนี้แลมตื่นแล้วอันนี้คือลดความหิวอ๋อมันสุ่มไปเรื่อยๆครั้งก่อนไม่ใช่อันนี้ครั้งก่อนเป็นกวางอืมแล้วก็เปิดประตูได้ืออลดความหิวกินก่อนเลยอถ้าเป็นกวางคือจะเพิ่มระยะเวลาตอนกลางคืนเอ้ยลดเวลาตอนกลางคืนเพิ่มเวลากลางวันเรียง่ายว่าจะเช้าเยอะขึ้นเช้านานขึ้น ประตูอยู่ด้านไหนด้านไหนคือประตูด้านนี้โอเคมาเลยเราไม่หิวแล้วหิวน้อยลงด้วยอ๋อขึ้นมาขึ้นเสียงมารบกวนเส้นประสาทโอ้โหนี่นี่น,น,นี่อันนี้ตัวใหม่ตัวนี้ตัวใหม่ไม่เจอออุปกรณ์แรงขึ้นถึงว่าทาไมเลือดเยอะมาอีกแล้วขึ้นเสียงมาอีกแล้วมาเลยตรงนี้ไม่โดนแต่ตรงนี้พวกนายโดนแน่แนประตูเปิดแล้วประตูที่สองมา อันนี้มีอะไรบ้างข้างข้าวเหรอข้างข้าวกับกวางอันนี้คือลดความหิวโอ้โหต่อไปคือจะไม่หิวเลยใช่ไหมเพิ่มเวลาตอนเช้าลดเวลังคืนผมว่าเอาความหิวดีกว่าอยากรู้จะไปได้ถึงไหนความหิวเบอร์สองนะฮะลดความหิวอืมเราจะไม่ต้องหิวอีกต่อไปแต่กินก่อน <laughs> ยังไม่หมดใช่ไหมคือมันออกไปที่เดียวกันใช่ไหมเนี่ยทางออกออกไปยังไงก็ที่เดิมหมดแล้วยังมาตรงนี้ยังไม่หมด มันยังมีอีกมันมืดมากในถ้ำตรงนี้ที่สู้มันจะแคบลงก็โตใหญ่ขึ้นด้วยโอ้สตัตรูโหดขึ้นมาเลยสามตัวอ้อยคุ้มสามตัวเสียงมาแล้วฮะเสียงมาแล้วขึ้นเสียงมาไกลๆเราวิ่งไปอย่าให้โดนขึ้นเสียงมาอืมเราไม่มีแบนเดตอ้มาไกลมากอ๋อนี่ประตูอีกบานหนึ่งเฮ้ยแต่ว่าไม่มีแท่นนั้นไม่มีทางออกโอ,โอ,โอ้เกือบโดนจนได้ เหมือนเลือดจะลดแฮะผมว่าอยู่นู้นแน่เลยไม่ได้สู้ประตูก็ไม่เปิดฮะจัดการลูกน้องก่อนสปอนแถวนี้แน่เลยอ๋อนี่ไงโอ้โหมาแอบมาแอบอืมโอเคหมดหรือยังโอ้โหพี่พี่เล้วสปอนอย่างงี้อ๋อไม่โดนด้วยเลือดจะหมดนะเลือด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 เตือนร้องแล้วร่างกายเริ่มไม่ไหว คือถ้าเกิดไม่มีปืนนี้นี่ผมว่าน่าจะวุ่นวายมากเลยนะเพราะว่าอันนี้คือยิงแล้วโดนหลายตัวไงถ้าไรเฟิลคือยิงทีละตัวแล้วก็สุนต้องเยอะด้วยเพราะสปอนเยอะมากมาก,กันเยอะจริงๆให้อยู่เป็นกระจุกนี่แหละง่ายสุดเอเอฮะหมดหรือยังหมดหรือยังอ๋อขึ้นเสียงมาอีกแล้วผมว่ายังไม่หมดเริ่มฮิวิกแล้วครับดีที่เตรียมอาหารมาเยอะนะขนาดเยอะก็เหมือนจะไม่ค่อยพออยู่เนี่ยอืมกินก่อนได้ไหม Mm hmm. ท้องจะได้มีแรงกินไปสองอันกดผิดไม่ได้แล้วนะถ้ามีประตูอีกบานหนึ่งนี่คือแบบห้ามหิวเลยประตูเปิดใช่ไหมได้ยินเสียงเปิดแล้วโอ้สักทีมีอีกไหมไยังมีอีกไหมนี่ไงยังมีอีกอันนี้อะไรบ้างมี <laughs> ความหิวสามแล้วก็อันนี้คือลดเวลาตอนกลางวันไอ้ลดเวลาตอนหนึ่งคืนเบอร์สามหมดแล้วยัง ผมว่าน่าจะไปได้อีกน่าจะยังไม่หมดใช่ไหมโอะสีแดงตรงนี้ทำไมเป็นสีแดงมันเป็นมันยังมีอีกฮะมันยังมีอีกว๊อมันเป็นสีแดงด้วยอะเขตอันตรายเหรอนี่ขนาดแค่อัปเดตแรกแล้วอัปเดตหน้าคือถ้ำกว้างขึ้นโอ้โหเดินเดินกันแบบขาลากอะอัปเดตหน้าไม่ต้องอยู่ในป่าแล้วนาที่นายนอินเคฟ อยู่ในถ้าไปเลยประตูไม่เจอครับไม่เห็นมีประตูเลยเอาประตูอยู่นี่ยังมีอีกเหรออืมโอ,โ,อโ,อโอ้โอ้ทำไมทำไมมีแต่ตัวใหญ่อะเอาละฮะเริ่มหิวอีกแล้วครับนี่ขนาดความหิวเบอร์สามกินก่อนเลยอืมแสดงว่าในถ้านี่คือเจ้าแรมเจ้ากวางมาไม่ได้เพราะว่ามันสู้ยากจริงๆถ้ามาด้วยนี่คือจบเลยวิ่งอย่างเดียว ในถ้าปลอดภัยจากแรลมจากกวางจากนกมีแต่ข้างข่าวกับพวกลัทธินะฮะหมดหรือยังยังไม่หมดยังไม่หมดประมาณสิบเวฟอยู่ตรงไหนกันวันที่เก้าแล้วฮะโอ้เดินได้ไหมเดินได้ไหมเออเดินมาเดินมาเดินมามาด้านนี้มาด้านนี้มา้านี้มานี้มานี้ออกมานี้โอเคดีครับดีครับพี่ออกมาข้างนอกพี่ข้างในข้างคาวแบบ โดดมากโอ้โหความหิวเฮ้ย hey, ถ้าหิวต่อจากนี้คือนี่คือนี่คือก้อนสุดท้ายนี่คือก้อนสุดท้ายจริงๆนายจะไม่สามารถมีอะไรให้กินได้อีกแล้วโอ้โหเป็นทาที่โหดมากของกินก็ไม่มีลดความหิวเบอร์สามตรงไหนไม่ต้องไปเลือกเลยฮะลดความหิวยังหิวเหมือนเดิมโอต้องเตรียมมาสัประมาณยี่สิบถ้วยอะข้าวแค่นี้ไม่พอขอร้องละข้าวเราไม่มีแล้ว เราต้องออกไปจากที่นี่แต่อย่าบอกนะข้างหน้ายังมีอีกอย่าบอกนะว่ายังไม่หมดนายไม่หยุดเราก็ไม่หยุดนะเรื่อยๆเยเออ,ไฟ,อไฟที่บ้านจะดับหรือยังไฟที่บ้านจะดับหรือยังไม่รู้แต่ตรงนี้ไฟจะดับแล้วหมายถึงไฟความหิวไฟความหิวของเรานั้นสู้ไปเลยดีกว่าสู้ไปเลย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 เฮ้ยมาสิหิวจริงแล้วฮะหิวของจริงแล้วครับทำไมเลือดไม่ลดเลยตีเขาเมื่อกี้ เปิดแล้วเปิดแล้วโอ้อืมจาแรมนี่ไงรถอ๋รรถฟ้าผ่าอันนี้รถฝนไม่มีประโยชน์เลยแต่ละอย่างรถฟ้าผ่าก็ได้ <c oughs> รถฟ้าผ่ารถฝนแต่ว่าผมว่ามันยังไม่หมดแค่นั้นเพราะว่าข้างหน้าตรงนั้นมันยังมีหมดแล้วเย้ yeah! <c oughs> หมดแล้วครับผมผมเดินมาถึงปลายทางของถ้ำของเจ้าขัางข่าวแล้วออกไปหาอะไรกินก่อนโอ้โหยังขยายขนาดไฟไม่ถึงอ๋อมันถ้ำมันมีแต่ละที่อันนี้คือปลายทางสุดแล้วผมอา้อาวอ้าว <laughs> ทุกคนครับผม <laughs> เราคงต้องหยุดอแค่นี้ <laughs> คือไฟมันยังไปไม่ถึงแต่ประตูถ้ำมันอยู่หลังไฟ <laughs>